สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีพบกับรายการ Ultimate Gamer นะครับอืม วันนี้เราก็มาอยู่ใน part สองของเกม Assassin's Creed สาม นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็เอ่อ กลัวมากว่ามันจะจะจบเกมนะครับ
They will lead me to Lee.
นี้เราก็ มาทางนี้นะครับ ทางหลังคาจะเป็นทางที่ดีที่สุด และนี่คือวงคือให้ เราไป
I believe these men meet the requirements.
ฟังเสียง ให้เราฟังเสียงไงครับ
You believe incorrectly. They're sick and weak.
เสียงที่พวกนี้พูด
We're looking to build an army, not fill an almshouse.
It would take months to get them into fighting shape. We don't have the time.
No, please. We'll do anything you want. Anything. Only take us with you.
Quiet, whelp!
Merchandise is useless to us.
อ่ะ
Perhaps we should discuss this back in my cabin.
ตอนนี้ก็ทรงผมเท่มาก ผมว่าทรงผมเดิม ยังหล่อกว่าเดิมแล้วหล่อกว่าอีกนะไม่ใช่หล่อกว่าเดิมหล่อกว่าอีก วันนี้ดูว่าทรงผมนี้โคตรเท่ง่ายๆโคตรเท่ เออนี่ประชดนะครับ ไม่ใช่พูดไม่ได้พูดตรงพูดจริงอะไรนะครับ
He's pure vanished.
มันเราภารกิจนี้ห้าม ให้พวกนี้จับได้นะครับ ไม่งั้น เฟลเหมือนผม ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยรู้รู้รู้โอ้ยกระโดด
Coward! Get back here!
ไม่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 อย่า
You're dead!
no no ไม่โอ้
แม่งเล่นไม้แม่งตายกี่รอบแล้ว
อ่าเอาใหม่นะครับ เอ่อเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยที่เล่น เฟลนะครับ ก็ขอโทษในความกากของผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ความกากนะความความกากครับความกาก มัน <laughs> เอ่อตอนนี้ก็ไม่รู้ไปทางไหนแล้วเนี่ย ก็เพิ่งเล่นก็เงี้ยทำไงได้ <laughs> เออ ตัวเปลี่ยน ตัวเปลี่ยน เอ่อของผมก็เป็น เอ่อผมซื้อมานะครับ แต่ว่าของผม <coughs> ไม่ได้ซื้อแผ่นแท้นะครับ ผมซื้อแผ่นก๊อปนะครับ แต่ว่าทำทำทำเหมือนแผ่นแท้มากครับ เอาก็เอาไม่มีแคท
I'm sorry you were disappointed.
As you should be.
ไม่มีแคท มัน
For us to have come all this way for nothing.
โอ้ยมันติดมากเลย
Tell me now why I shouldn't have you thrown into the sea.
No need to be rash.
นี่เราก็ฟังอยู่นะครับ
Only give me a little more time.
ภารกิจให้ฟังอยู่เนาะ
I'll scour the other ships if I must. I'm certain there are prisoners who will meet your need.
กด วิธีเรียกคนนะครับก็คือ
Very well.
กดตัว E นะ ครับกดตัว
You have two days.
E ที่กดตัว E นะ
Thank you.
ไม่ใช่อะไรกดวิธีทำอันนี้ก็คือให้ไปอยู่ ข้างกล่องนะครับแล้วก็
Present yourself to the Green Dragon Tavern in Boston with the men you've chosen.
กด W
We shall meet you there along with our master.
น้องมันก็จะอยู่อันนี้นะ ครับ แล้วก็ถ้าเราจะเรียกให้ให้มันมานะครับให้กดตัว E แล้วก็กดอะไรกดคลิกนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะอ่าทีนี้มันก็จะมาแล้วมาเสร็จมันก็จะเริ่มอันนี้แล้วแล้วก็ทีนี้อ่าภารกิจนี้อ่าผ่านแล้วอ่าโอเคทีนี้ก็ชิ่งนะครับ <laughs> ไปแล้วน้ำอย่างไวใจอ่าภารกิจก็ผ่านไปแล้วนะครับอ่าโอเคตอนนี้เราก็รีบว่ายน้ำเนี่ยพอดีคอนเนอร์เป็นนักว่ายน้ำมาราธอนนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับอ่ะเราก็มากันต่อนะครับทีนี้เดี๋ยวขอเช็คดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะโอเคผมว่าน่าจะอีกนานนะครับผมน่าจะอีกนานแหละ <laughs> เพราะกว่าจะได้ชุดนี้มันนานมากครับตอนแรกก็เล่นเป็นเอ่อพ่อของคอนเนอร์นะครับเอ่อจอห์นสันนะครับพ่อคอนเนอร์ชื่อจอห์นสัน <coughs>
เป็นคนที่มาจาก
อ่าเดี๋ยวคงขอไปซื้อหาอะไรซื้อก่อนเนาะเอ่อนี่ก็จะเป็นร้านพวกอาวุธเสื้อผ้าแมป
Can I assist you, sir?
อะไรพวกนี้ครับไม่ไม่มี <laughs> อ่าแล้วก็นี่คือเซลล์วิธีหาเงินในเกมภาคสามนะครับก็คือหาพวกเนี้ยเอ่อ
ขาย
เราใช่
ล่าสัตว์ล่าสัตว์
ให้เราล่าสัตว์นะครับหาสัตว์หายิ่งตัวใหญ่ยิ่งได้แพงนะครับอ่าดูถ้าผมขายก็เป็น สองพัน กว่าบาทโอเคขายหมดเลยครับพอไอเทม
แปดพันบาทนะครับ
ทีนี้ ตอนนี้ก็มีตังค์หนึ่งแปดพันบาทนะครับอ่ามีอะไรบ้างครับแล้วผมไปซื้อธนูดีกว่าเอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็เป็นขวานใหญ่นะครับและนี่ก็เป็นปืนนะครับ
แปลกๆสามสี่
นี่คือปืน สุดยอดนะครับห้าพันบาทครับแต่ผมไม่ซื้อแพงเกินไป
สี่รู ป้อง
นี่ก็ลูกธนูอันเดี๋ยวขอซื้อก่อนกด control คือให้เต็มเลยนะครับมาแปดสิบบาท โอเค ammo เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นพวกชุดนะครับชุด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  ชุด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 ซื้อหมดแล้วนะครับ แต่ผมใช้อันดั้งเดิมดีกว่าเพราะชุดมันไม่สวยเลย นี่คือ map ผมก็ไม่รู้อะไรอะไร map
ซื้อดีครับ
เออ
จะได้เดินทางไปไง
เอา map อะไรดี แจ๊บช่วยเลือกหน่อยดิ
ธนาคาร
map
ธนาคารภาค Revolution นะ
ไม่รู้เอา map อะไรเดียว map อะไรเนี่ย
บอสตันนี่ครับคุณอยู่บอสตัน
ไหน
เนี่ยบอสตันเนี่ยเอาเสื้อสกันนะซื้อหมดอ่ะ ยังไงต้องซื้อยังไงก็ต้องเดินไหล
ซื้อสักอันนึงครับอ่ะทดลองดูนะครับก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวแล้วก็เราจะมาซื้อปืน อ้าวไม่ใช่เราเล่นแพงเกินกับปืน
ปืน
อันอันเก่าเนี่ยดีละอันนี้ก็
ปืนเก็บประกัน
อันนี้ก็เอ่ออันนี้ก็ Tomahawk Assassin นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยมีเบียร์ ขอด้วย
อันนี้ก็ที่พวก ไอ้พวก เอ่อฐานมันใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นมีด
อ๋อ
อันนี้ก็อะไรเนี่ย
ไอรอน
อันนี้ก็เอ่อ
ยาเกอร์
พระเอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
พลาด พลาดาบ
เอ่อเขาเรียก
กริด
เอ่อพระในพีบีนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรแกใช้อันนี้ครับไม่ต้องซื้อสวยดิ แล้วก็อันนี้ก็
แอสซัสซินด้วย
นี่รู้สึกกดหลายรอบไม่ได้ไอเนี่ยไม่รู้อะไรไม้เท้าหรือเดิน
ต้องลงมาที่การสติ
อ่าทีนี้ก็อันนี้ก็พวกดาบนะครับอืม ที่ผมใช้ดาบแรก
มีดาบเอาเตขาย
อ่าดาบแรกดาบ
ขายปะ เอาเทร เอาดาบยาว
ดาบเนี่ย
ๆยาว
ใช้ได้วะ
ยาวยาวเลย
เออดาบดาบนี้ผมเคยซื้อใน
ซื้อ ซื้อครับซื้อ
ในทุกภาคเลยครับดาบนี้มีทุกภาคเลยรู้สึก
จริงเหรอ
เออมันมั่วๆตัวๆแบบเนี้ย
นั่น
แล้วก็นี้ปืน
จับไม่เขียนฟอก
อยากซื้อจังอ่ะห้าพันบาทโอ้โห ยิงทีละสี่คนนะ
หมดตังค์แล้วก็แบบว่า
อันนี้ปืนสองรู สองรูแปดพันบาทโอ้โหอันนี้สี่รูห้าพันบาทนี้สองรู
คงไม่มีใครซื้อหรอกครับ
โอเคอันนี้ก็เออ
เดี๋ยวยก
เราก็ มาต่อกันนะครับ
ทีมงานเราอยู่อย่างอย่างยากไร้มากครับ มาม่าครับ
เอ่อ
ถ้าคุณอยากเป็นสปอนเซอร์ของรายการเรา อย่ามาเลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมก็เอ้า ไอ้นี่ขอดูก่อนนะครับคืออะไรไม่กดในแมป
นี่อันติเมะมีสี่คนอ่ะมาเพิ่มอีกสักคนนะขอเป็นผู้หญิงนะ
เอ้ย <laughs>
อ่าขอเป็นผู้หญิงกัน
เอ่อ
ผู้หญิงนะ ขาวด้วยอ่ะ
เอ่อ
พวกเราเด็กนครครับนครนะครับ แม่อ่างคลองสามครับแม่อ่างคลองสามเดินเข้ามาครับ
เอ่อผมตอนนี้ เป้าหมายที่ผมแคสเกมนะครับ คือเอ่อผมอยากเล่นกับไอเอ่อพวกพี่ออย เบพวกนี้ครับ <laughs> เบลิเฟอร์นะครับ พวกเอ่อเอ็กโคสฮาร์ดร็อกอะไรพวกนี้ ฮาร์ดร็อกเกอร์อะไรพวกนี้ครับ ผมอยากเล่นกับพวกเขาก็เลยมาทำอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างครับ ก็แล้วแต่คนดู ชอบ เออก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับ พอดีภารกิจย่อยหายากมาก เดี๋ยวขอดูแมป <sighs> เดี๋ยว รู้สึกคลิปมัน ไม่รู้นานไม่นาน ก็ถ่ายต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปแบบนี้แหละ ดีที่สุด ภาคนี้นะครับ เหมือน พอตโต้สองนะครับ เดินขาลากครับ ไม่ใช่เดินครับ วิ่งขาลากครับต้องพูดแบบนี้นะครับ มาถึงจะมีม้านะครับ ก็ ก็ช้านะครับ อืม มันน่าจะมีเครื่องบินนะ เครื่องบินเหมือนของภาคสองก็ขับเครื่องบินได้ ไอเครื่องบินเครื่องร่อนของเลโอนาร์โดที่มันสร้าง อ่า นี่ก็เป็น ถ้าเราจะมาแอบในนี้ได้นะครับ ใครดูคลิปแล้วก็ ดูคลิปของคนหนึ่งแล้วก็จะรู้นะครับ อ่า เอา เออ รู้สึก <laughs> เล่นตั้งนานนี่ เอาแล้วมาต้มมาม่าอะไรข้างข้างขายเนี่ยฮะ
มายั่วคุณครับ
<laughs> ไม่รู้แหละ แต่ที่รู้ๆกินด้วย <laughs> อ่า ตอนนี้เราก็หิวมากแล้วครับ เราเป็น เอ่อ ถ้าเรามาเล่นเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับ เล่นกับสัตว์มั่งนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าเล่นทำไม ก็เล่นไปก่อน พ่อสอนไว้ อาจจะไม่พ่อแม่ก็ได้ครับ นะ ปู่ย่าตายายสอน ใครก็ได้สอนครับ แล้วแต่ท่าน เอ่อ หรือว่าจะทำเหมือน เอ่อ ทำเหมือนอะไรก็ได้ แล้วแต่ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย รู้สึกอยากจะหลับ
มีอะไรจะบอกครับความลับของคนนี้ สามารถเปลี่ยนแขนเป็นดาบได้
<laughs> โอ้โห
อ่าโรเซอร์จับเอาไป้มาแทงกูมันแล้วมันก็ได้ความสามารถพิเศษมา
เย มัวแล้วมัวแล้ว
ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆแขนคุณจะกลายเป็นดาบได้
<laughs> มัวแล้วมัวแล้ว
แปลงร่างจบ
มัวแล้วอ่า <laughs> เขา เอ่อ ที่เอ่อผมไม่ได้ว่านะครับ ที่ผมหัวเราะคือตอนนี้ผมอยู่กับ ไอ้เพื่อนผมครับมันก็พูดนะอาจจะได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งอะไรแต่ อ่า อ่า เฮ้ย ผมตอนนี้เอ่อถ้าผมเล่นภาคสามเสร็จก็ ก็เอ่อ ไม่ต้องช่วยซื้อแล้วครับผมว่าเพราะมันเขาขายเกินเกินกำหนดที่เขาต้องการแล้วครับ ใครจะโหลดบิตก็ได้ครับผมไม่ว่าอะไรอะแต่ว่าถ้าซื้อแผ่นแท้จะดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เอ่อว่าจะว่าจะมาทำภารกิจย่อยนะครับแต่ว่ามัน ไม่รู้ครับให้เออเดี๋ยวค่อยทำภารกิจย่อยตอนที่ประมาณได้ เอ่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้หรือว่าให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อยมาทำภารกิจย่อยนะครับ เออ เออพอดีผม เห็นคลิป คลิปเอ่อเขาใส่ชุด ชุดเอ่อ อี ซี โอ ภาค Brotherhood แล้วก็ใส่ชุดออเดรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไงครับก็เลย เนี่ยครับที่เห็นก็คือซื้อชุดหมดเลยครับในร้านมีอะไรซื้อหมด ทั้งๆที่ผมอยากรู้ว่ามันมีหรือเปล่าครับก็เลยซื้อ ตกลงมันมีแค่เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสี ว่าไงครับ เออพอดีผมมาถามทางครับ ผม โอ้ย เออ เอาเอ้ยเอ้ยเออเอ้ยเดี๋ยวกินด้วยนะกินด้วยนะ <laughs> กินด้วยกินด้วย เออ โอ้นี่เรามา ลักวัวนะครับลักวัว ถ้าฆ่าวัวได้เนี่ยผมฆ่าทั้งเมืองเลยนะเนี่ยแต่ว่าในเมืองสัตว์พวกสัตว์มันจะฆ่าไม่ได้นะครับ มันจะฆ่าได้เฉพาะพวกอะไรอะ พวกที่อยู่ในป่า อย่าอย่าเคี่ยนนะทัดไก่ไก่ไก่ <laughs> ให้อาหารไก่ครับ ตอนนี้ก็ นี่พวกนี้ก็คือพวกที่เขาจะมาประท้วงนะครับให้เรากดตัวปุ๊บแล้วเขาก็จะไป รวมตัวกันเพื่อประท้วงหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะเขาเกลียดพวกอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเหมือน Splinter Cell ให้ดูนะครับพอดีผมชอบ เกมที่ถ้าเออมีคนถามว่าเกมที่ ผมชอบคือเกมอะไรแล้วก็คือเนี่ยครับ Assassin นะครับผมเล่นมาทุกภาคนะครับยกเว้นภาคหนึ่งครับมันทุกภาคตรงไหนวะ <laughs> อ้าว เออพอดีภาคหนึ่งมัน มันไม่มีให้ให้ซื้อให้โหลดนะครับ ก็เลย อ่าเดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะ ไม่กดตัว E ครับอ่าทีนี้อ้าวเมื่อกี้เล็งตัวนู้นทำไมตัวนี้มาวะ ก็เต็มตัวตายซะ ไม่แทง มาอยู่ตรงนี้อ้าวเฮ้ยไปเลย อ่ะใช้มันดีกว่าจะดีที่สุด มาแล้วมาแล้ว ดีเร็วๆเข้า ฉันรออยู่นะ เอื้อเอื้อ เอื้อ สบายใจ โอ้ผมไปแล้วพอดีผมชอบแวะนะครับ ชอบแวะ เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะอ๋อ บางเกมนี้ถ้าใครจะปั๊มนะครับก็คือไปหาสัตว์ฆ่านะครับว่างๆก็หาสัตว์ฆ่า ไม่มีอะไรทำก็เอาสัตว์นี่แหละมา มาฆ่าสัตว์เล่นๆนะครับก็พอได้ตังก็มาซื้อของ ใครที่ได้เยอะนะครับก็ เจ๋งครับ เออแต่ว่าภาคนี้ไม่มีธนาคารเหมือนกับภาคอื่น มีธนาคารเนี่ยดีครับผมเออ เออ <laughs> มัวแล้วมัวแล้วมึงเดี๋ยวทัด อ่ะ เฮ้ยรู้สึกว่าเขาใส่มาม่าก่อนแล้วก็ค่อยใส่น้ำแล้วก็ค่อยต้มมันจะ อ้าวเฮ้ยบัก เออเอ็นเขาบอกว่าภาคนี้บักเยอะนะครับอืมมันเยอะจริงๆนะครับบางทีผมวิ่งวิ่งอย่างเนี้ย มัน มันจมอยู่ใต้ดินแล้วก็มันขึ้นมาใหม่ครับน่ะบัก อ่านี่ถ้าถ้าเป็นพวก พี บี พวกนี้นะครับถ้าบักแบบนี้ว่าผมว่าผมชอบนะแต่ว่าถ้าลงคือลงให้นานเลยไม่ต้องขึ้นมาแล้วก็ ยิงอย่างเดียวนะครับ อ่า อ่าปีนเออ อ่า ภาคนี้นะครับถ้าใครเล่นเอ่อ จะรู้ว่าเราไปเล่นในยุคปัจจุบันหรือว่ายุคอนาคตนะครับ เออ มันจะเล่น เล่นเยอะกว่าภาคอื่นๆนะครับ ที่ผมเล่นมาก็เล่นมาสี่รอบแล้วครับเล่น ในยุคเอ่อยุคนู้นนะครับยุคของเดดมอนนะครับ รู้สึกว่า เออ เออรู้สึกว่าภาคนี้ เดดมอนจะตายนะครับ <coughs> เห็นเอ่อไอ้แจ๊บ ไอ้แจ๊บมันบอกผมนะครับ โอ้โห <laughs> ตรงทางไหนเนี่ย จงไป บินไป ตามทางแสงสว่าง แต่เมื่อกี้ลงมาที่มืด ฮ่า เอ้ย นั่นไง เอ่อ บางคนที่ยังไม่เล่นนะครับ เวลามาเนี่ยครับ มันจะบังคับไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ มันจะวิ่งไปเอง ผมนี่ ตอนนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะ มันบังคับไปเอง ก็ปีน เออ รู้สึกยังไม่ได้เล่นนะ เออ ตอนนี้ผมเล่นมาตั้ง เล่นมา โอ้ หลาย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ภาคนี้มีโจรด้วย แจ๊บแจ๊บ เออ เนี่ย นั่นน่ะ มีโจรด้วย เหมือนภาคอื่นเลยครับ เออ ผมว่า เดี๋ยวบอกค่ายนี้เสร็จ เออ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ รู้สึกเหนื่อยหน่าย กับเกมเหลือเกิน เร็วสิ โอ้ ทำไมวิ่งช้าจังเลยอ่ะ เร็วดิ เออ อย่าใช้มันก็พอครับ อันนี้ใช้เดี๋ยวมันตายนะ ใช้ปัดก็ตายดีกว่า ไอ้ โอ้ย แล้วทำอะไรผิดวะเนี่ย แต่ที่มาจับโจรนั่น โอ้โห นี่ไม่ใช่ ไม่รู้นะครับ นี่ว่าโจรหรือใครครับ ก็วิ่งตามเรื่อยๆ ในเป็นรูปนี้ผมก็เรียกว่าโจรไปก่อนนะครับ เร็วๆ ไป ไป แล้วก็ให้เราทำการคลิกของครับ ทีนี้มันก็จะมาหาเรื่องเรานะครับ โอ้โห ขอนี้ก่อนก็นะ เออ ไอ้อะ ยังไม่ได้ทันได้ตังค์เลยอ่ะ เออ มา เร็ว สโลว์ กดสเปคบาร์กดสเปคบาร์เร็ว เลือกที่ได้ยินดี ไปดูนะครับ ถ้ามันขึ้นสีเหลือง แล้วพวกอยู่ไกลๆนะ คือมันกำลัง เชื่อ นี่ ไอ้ มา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 เข้ามาน้องเข้ามาอุ้ย อีกแล้ว โอ้โห ยิงอะไรกันนะ อ่า นี่ถ้าเยอะกว่านี้ก็เชื่อผมว่าเลือดเกือบหมดได้นะครับ ให้เรา วิธีนะครับ คือ เรารีบวิ่งไปฟันนะครับ เออ ตีค่ายตอนนั้นครับ เราจะฟันตรงๆไม่ได้หรือเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ มันจะ บล็อกกลับแบบนี้ อันนี้ก็ ให้เรา เวลามันฟันมานะครับ ให้เรากด
In my sights, clear as day.
นี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นนี่มันจะถ้าหลบก็หลบได้นะครับ แต่ว่าถ้าพวกนี้จะหลบยากนิดหน่อย แต่พอมันฟันไม้กดสเปคบาร์นะครับ มันจะทำให้ดาบเราหล่นดาบมันหล่นนะไม่ใช่ดาบเราหล่น มา ตีตี โอ้โหสัตว์มา เราก็จะมาจิกไอตัวเดิมนะ กดตัว อี ค้างนะครับเพื่อจะ แค่เนี้ยโอ้โห เสียอารมณ์ว่ะ ไม่เหมือนภาคอื่นเลยได้ทีพัน เอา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 เป็นไร อ่ะเดี๋ยว ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงโอ้โหบังบังบัง ก็จบ
Give them a right tickling.
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย